สามร้อยหกสิบห้า วันจากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ วันที่ เก้าสิบสอง พระนาม บทบาท และสัญลักษณ์ของพระจิตเจ้า พระนามเฉพาะของพระจิตเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด พระจิตเจ้า หรือแปลตามตัวอักษรว่าจิตศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระนามเฉพาะของพระผู้ที่เรานมัสการและถวายสักการะร่วมกับพระบิดาและพระบุตร พระศาสนจักรได้รับพระนามนี้มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า และประกาศพระนามนี้ในพิธีศีลล้างบาปของสมาชิก ซึ่งเป็นเสมือนบุตรของตนที่เกิดใหม่ อาศัยศีลล้างบาป
คำว่าจิต แปลคำภาษาฮีบรูว่า Ruah ซึ่งมีความหมายแรกว่า ลม อากาศ หรือลมหายใจ พระเยซูเจ้าทรงใช้ภาพของลมที่เราสัมผัสได้นี้ เพื่อสอนนิโคเดมัสถึงความหมายเหนือธรรมชาติของพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระปานของพระเจ้า โดยเฉพาะเป็นพระจิตของพระเจ้า ในอีกด้านหนึ่ง ทั้งจิตและศักดิ์สิทธิ์ล้วนเป็นคุณลักษณะทั้งที่สามพระบุคคลของพระเจ้าทรงมีร่วมกัน แต่เมื่อพระคัมภีร์ พิธีกรรม และบทความทางเทววิทยารวมสองคำนี้ไว้ด้วยกัน ก็หมายถึงพระบุคคลของพระจิตเจ้าตามตัวอักษร จิตศักดิ์สิทธิ์ โดยไม่มีโอกาสจะสับสนกับการใช้คำว่าจิตและศักดิ์สิทธิ์กับการใช้ในสำนวนอื่นๆเลย
พระนามอื่นของพระจิตเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หกร้อยเก้าสิบสอง เมื่อพระเยซูเจ้าตรัสล่วงหน้า และทรงสัญญาถึงการเสด็จมาของพระจิตเจ้า พระองค์ทรงเรียกพระจิตเจ้าว่า พาราเคลทอส ซึ่งแปลตามรากศัพท์ได้ว่าผู้ถูกเรียกให้มาช่วย หรือผู้ถูกเรียกให้มาอยู่ใกล้ๆภาษาลาตินว่า et vocatus คำ พาราเคลทอส นี้มักจะแปลกันว่าผู้บรรเทาหรือทนายแก้ต่าง และพระเยซูเจ้าก็ทรงเป็นผู้บรรเทาหรือทนายแก้ต่างคนแรก องค์พระผู้เป็นเจ้ายังทรงเรียกพระจิตเจ้าอีกว่าพระจิตแห่งความจริง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่หกร้อยเก้าสิบสาม นอกจากพระนามเฉพาะของพระองค์ที่ใช้เป็นประจำในหนังสือกิจการอัครสาวกและในจดหมายต่างๆแล้ว เรายังพบว่าในจดหมายของท่านนักบุญเปาโลยังเรียกพระองค์ว่าพระจิตเจ้าที่พระเจ้าทรงสัญญาจะประทานให้ จิตการเป็นบุตรบุญธรรม พระจิตของพระคริสตเจ้า พระจิตขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระจิตของพระเจ้า และนักบุญเปโตรเรียกว่าพระจิตผู้ทรงสิริรุ่งโรจน์ สัญลักษณ์ของพระจิตเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่หกร้อยเก้าสิบสี่ น้ำเป็นสัญลักษณ์ซึ่งหมายถึงการกระทำของพระจิตเจ้าในศีลล้างบาป เนื่องจากว่าหลังจากการเรียกขานพระจิตเจ้าแล้ว น้ำกลายเป็นเครื่องหมายศีลศักดิ์สิทธิ์ของการเกิดใหม่ การเกิดครั้งแรกของเราเกิดขึ้นในน้ำภายในครรภ์มารดาฉันใด อันที่จริงน้ำศีลล้างบาปก็หมายความว่าเราได้เกิดมารับชีวิตของพระเจ้าเดชะพระจิตเจ้าฉันนั้น แต่เดชะพระจิตเจ้าพระองค์เดียว เราทุกคนได้รับการล้างมารวมกัน เราทุกคนต่างได้รับพระจิตเจ้าองค์เดียวกัน พระจิตเจ้าเองจึงทรงเป็นน้ำทรงชีวิตที่เกิดจากพระคริสตเจ้าผู้ทรงถูกตรึงกางเขน ประหนึ่งจากพุน้ำซึ่งไหลรินในตัวเราเพื่อชีวิตนิรันดร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่หกร้อยเก้าสิบห้า การเจิม การใช้น้ำมันเจิมยังหมายถึงพระจิตเจ้าจนกลายเป็นคำที่มีความหมายเดียวกันด้วย ในพิธีรับคริสตชนใหม่ การเจิมเป็นเครื่องหมายของศีลกำลัง ซึ่งในพระศาสนจักรตะวันออกเรียกว่าการเจิมน้ำมันคริสต์มา แต่เพื่อจะเข้าใจความหมายทั้งหมดของการนี้ ก่อนอื่นจำเป็นต้องกลับไปยังการเจิมครั้งแรกที่พระจิตเจ้าทรงบันดาลให้ คือการเจิมของพระเยซูเจ้า พระคริสตเจ้าหรือพระเมสสิยาในภาษาฮีบรู หมายถึงผู้รับเจิมของพระจิตเจ้า ในพันธสัญญาเดิมมีผู้รับเจิมอยู่หลายคน กษัตริย์ดาวิดทรงเป็นผู้รับเจิมพิเศษ แต่พระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้รับเจิมพิเศษสุดของพระเจ้า พระธรรมชาติมนุษย์ที่พระบุตรทรงรับมานั้นได้รับเจิมทั้งหมดจากพระจิตเจ้า พระเยซูเจ้าทรงได้รับแต่งตั้งจากพระจิตเจ้าเป็นพระคริสตเจ้า พระนางมารีพรหมจารีทรงปฏิสนธิพระคริสตเจ้าเดชะพระจิตเจ้าผู้ทรงใช้ทูตสวรรค์มาแจ้งข่าวเมื่อทรงประสูติว่าทรงเป็นพระคริสตเจ้า และยังดลใจผู้เฒ่าซิเมโอนให้เข้ามาในพระวิหารเพื่อจะได้เห็นพระคริสต์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระคริสตเจ้าทรงรับพระจิตเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม และพระพลังของพระจิตเจ้าออกจากพระคริสตเจ้าเมื่อพระองค์ทรงรักษาโรคและประทานความรอดพ้น ในที่สุดพระจิตเจ้ายังทรงปลุกพระเยซูเจ้าให้กลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย บัดนี้พระเยซูเจ้าผู้ทรงได้รับแต่งตั้งเป็นพระคริสตเจ้าโดยสมบูรณ์ในสภาพมนุษย์ที่มีชัยชนะเหนือความตาย ทรงหลั่งพระจิตเจ้าอย่างอุดมบริบูรณ์จนกระทั่งว่า บรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ร่วมกับพระธรรมชาติมนุษย์ของพระบุตรพระเจ้าเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ตามมาตรฐานความสมบูรณ์ของพระคริสตเจ้าหรือเป็นพระคริสตเจ้าสมบูรณ์ตามสำนวนของนักบุญออกัสติน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่หกร้อยเก้าสิบหก เพลิง ขณะที่น้ำหมายถึงการเกิดและความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตที่พระเจ้าประทานให้แก่เราในพระจิตเจ้า เพลิงหรือไฟก็เป็นสัญลักษณ์ของพลังเปลี่ยนแปลงของพระจิตเจ้า ประกาศกเอลียาซึ่งเป็นเหมือนไฟ วาจาของเขาเผาผลาญเหมือนคบไฟ ได้อธิษฐานภาวนาวอนขอไฟจากสวรรค์ลงมาเผาเครื่องบูชาบนภูเขาคาเมล ซึ่งเป็นรูปแบบของพระจิตเจ้าที่ทรงเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่ทรงสัมผัส ยอห์นผู้ทำพิธีล้างซึ่งจะมีจิตใจและพลังของประกาศกเอลียามาเตรียมรับการเสด็จมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า แจ้งข่าวถึงพระคริสตเจ้าว่าพระองค์คือผู้ที่จะทำพิธีล้างด้วยพระจิตเจ้าและด้วยไฟ คือด้วยพระจิตเจ้าที่พระคริสตเจ้าเคยตรัสถึงว่าเรามาเพื่อจุดไฟในโลก เราปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้โลกนี้ลุกเป็นไฟ เช้าวันเปนเตกอสเต พระจิตเจ้าเสด็จลงมาประทับเหนือบรรดาศิษย์ในเปลวไฟลักษณะเหมือนลิ้น และโปรดให้เขาได้รับพระองค์เต็มเปี่ยม ธรรมประเพณีด้านชีวิตจิตจะยังรักษาเพลิงที่มีความหมายอย่างมากนี้เป็นสัญลักษณ์ของการกระทำของพระจิตเจ้านี้ไว้ตลอดไป อย่าดับไฟของพระจิตเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่หกร้อยเก้าสิบเจ็ด เมฆและแสงสว่าง สัญลักษณ์ทั้งสองประการนี้แยกกันไม่ได้ในการสำแดงองค์ของพระจิตเจ้า ตั้งแต่การสำแดงพระองค์ในพันธสัญญาเดิมแล้ว เมฆทั้งที่มืดคลุ้มหรือส่องแสงจ้าเปิดเผยพระเจ้าผู้ทรงพระชนและกอบกู้ เป็นการเปิดเผยพระสิริรุ่งโรจน์ที่อยู่เหนือทุกสิ่งของพระองค์ เช่นกับโมเสสบนภูเขาซีนาย เหนือกระโจมนัดพบตลอดเวลาการเดินทางในถิ่นทุรกันดาร แก่กษัตริย์ซาโลมอนในโอกาสถวายพระวิหาร ดังนั้น พระคริสตเจ้าทรงทำให้ภาพลักษณ์เหล่านี้สำเร็จบริบูรณ์ในองค์พระจิตเจ้า พระจิตเจ้าทรงแผ่เงาปกคลุมพระนางมารีพรหมจารี เพื่อให้พระนางปฏิสนธิและให้กำเนิดพระเยซูเจ้า บนภูเขาที่พระเยซูเจ้าทรงสำแดงพระองค์อย่างรุ่งโรจน์ พระจิตเจ้าเสด็จมาในเมฆซึ่งปกคลุมพระเยซูเจ้า โมเสสและประกาศกเอลียา รวมทั้งเปโตร ยากอบและยอน และเสียงหนึ่งดังออกมาจากเมฆว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรของเรา ผู้ที่เราได้เลือกสรร จงฟังท่านเถิด เมฆเช่นเดียวกันนี้เองในที่สุดก็บังพระเยซูเจ้าจากสายตาของบรรดาศิษย์ในวันที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และจะเปิดเผยบุตรแห่งมนุษย์ในพระสิริรุ่งโรจน์ในวันที่พระองค์จะเสด็จกลับมา หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่หกร้อยเก้าสิบแปด ตาประทับ เป็นสัญลักษณ์คล้ายกับสัญลักษณ์การเจิม พระคริสตเจ้าคือผู้ที่พระเจ้าพระบิดาทรงประทับตราไว้แล้ว และพระบิดายังทรงประทับตาพวกเราไว้กับพระบุตรด้วย เนื่องจากตราประทับหมายความว่าการเจิมของพระจิตเจ้ามีผลที่ไม่อาจลบออกได้ในศีลล้างบาป ศีลกำลัง และศีลบวช ธรรมประเพณีทางเทววิทยาบางสายจึงใช้ภาพของตราประทับเพื่อแสดงถึงคุณสมบัติที่ไม่อาจลบออกได้จากผู้ที่ได้รับศีลเหล่านี้ จึงทำให้ไม่อาจรับศีลทั้งสามนี้ซ้ำได้อีก หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่หกร้อยเก้าสิบเก้า มือหรือพระหัตถ์ พระเยซูเจ้าทรงปกพระหัตถ์รักษาคนเจ็บป่วย และอวยพระพรเด็กๆ บรรดาอัครสาวกจะทำเช่นเดียวกันในพระนามของพระองค์ ยิ่งกว่านั้น พระเจ้ายังประทานพระจิตเจ้าอาศัยการปกมือของบรรดาอัครสาวก จดหมายถึงชาวฮีบรูกล่าวถึงการปกมือว่าเป็นคำสอนพื้นฐานสำคัญเรื่องหนึ่งของตน พระศาสนจักรยังรักษาเครื่องหมายนี้ ซึ่งแสดงถึงการประทานพลังของพระจิตเจ้าไว้ในพิธีอีพิเคลซิส หรือการอัญเชิญพระจิตเจ้าของศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่เจ็ดร้อย นิ้วหรือพระดัชนี พระเยซูเจ้าทรงขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของพระเจ้า ถ้าพระธรรมบัญญัติของพระเจ้าได้รับการจารึกไว้บนแผ่นศิลา ด้วยพระดัชนีนี้ของพระเจ้า จดหมายจากพระคริสตเจ้าที่บรรดาอัครสาวกได้รับมอบมา ก็ถูกเขียนด้วยพระจิตของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต มิได้จารึกไว้บนแผ่นศิลา แต่จารึกไว้ในดวงใจของมนุษย์ ดุจจารึกบนแผ่นศิลา บทขับร้อง Veni Creator Spiritus ก็เรียกพระจิตเจ้าด้วยวลีที่ว่า Dextrae Dei tu digitus หรือพระองค์คือพระดัชนีพระหัตถ์ขวาของพระเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่เจ็ดร้อยเอ็ด นกพิราบ เมื่อน้ำวินาศสิ้นสุด น้ำวินาศยังเป็นสัญลักษณ์ของศีลล้างบาป ซึ่งเป็นการทำลายล้างความชั่วร้ายทั้งหลาย นกพิราบที่โนอาห์ส่งออกไปบินกลับมา คาบกิ่งอ่อนของต้นมะกอกเทศมาด้วย ซึ่งหมายความว่าพื้นดินแห้งสามารถอาศัยอยู่ได้แล้ว เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นจากน้ำเมื่อทรงรับพิธีล้างแล้ว พระจิตเจ้าเสด็จลงมาประทับอยู่เหนือพระองค์ในรูปของนกพิราบ พระจิตเจ้าเสด็จลงมาในใจบริสุทธิ์ของผู้รับศีลล้างบาปแล้ว และประทับอยู่ที่นั่น ในโบสถ์บางแห่งมีธรรมเนียมเก็บรักษาศีลมหาสนิทไว้ในที่เก็บทำด้วยโลหะเป็นรูปนกพิราบ แขวนไว้เหนือพระแท่นบูชา สัญลักษณ์รูปนกพิราบที่หมายถึงพระจิตเจ้าเห็นได้ทั่วไปในธรรมประเพณีวิจิตรศิลป์ของคริสตชน สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า